นี่คือแผนที่ประเทศไทย เมื่อปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ข้างบนนี้นี่คือธงอังกฤษ สมัยก่อนนี่อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยคือธงฝรั่งเศส แดงขาวน้ำเงิน ธงฝรั่งเศสข้างบนนี่ธงสหราชอาณาจักร แบ่งพื้นที่กันยึดกัน อังกฤษยึดพม่า แล้วลงมาทางใต้ ไซบุรี มาเลเซีย ส่วนฝรั่งเศสก็กวาดแถวนี้อินโดจีน ฝรั่งเศสกวาดแถวอินโดจีน ถ้าดูให้ดีๆแล้วเนี่ย <coughs> ท่านผู้ชมครับ เราต้องย้อนหลังประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง ในอดีตนั้น ประเทศกัมพูชาไม่มีนะ ไม่มี แต่เวียดนามมี เวียดนามนี่นะฮะตรงเนี้ย เวียดนาม นะฮะ ที่ฝรั่งเศสยึดเนี่ย เวียดนาม นะฮะ ลาวเวียดลาวตรงนี้นะฮะเวียดนาม นี่ไงเวียดนาม เวียดนาม ส่วนลาวที่ฝรั่งเศสยึดไปเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สมัยก่อนเนี่ย พวกขแมร์เนี่ยไอ้พวกเขมรทุกวันนี้ที่อ้างตัวเองว่า เป็นขอม เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฮุนเซนสมเด็จจากนรก มึงเนี่ยไม่ใช่ขอม ถ้าเป็นขอมเนี่ยเขามีมารยาทมาก เขามีศักดิ์ศรี ต้นตระกูลมึงก็คือไอ้พวกขแมร์ ต่ำพวกเขมรเขาเรียกเขมรต่ำเขมรต่ำเขมรสูง เขมรต่ำคือพวกมึง เขมรสูงคือพวกขอม สมัยพระเจ้าชัยวรมันมาตั้งแต่ต้น ด้วยเหตุนี้เขมรสูงเขาถึงสร้างปราสาทหินเต็มไปหมด แล้วก็เลยเข้ามาในประเทศไทยเพราะตอนนั้นอิทธิพลทางวัฒนธรรมของขอม ไม่ใช่วัฒนธรรมของพวกมึง มึงที่เข้าใจผิดชิบหายแล้วก็เคลมเคลมแม้ทั้งบรรพบุรุษที่ไม่ใช่ของมึงมึงยังบอกเป็นบรรพบุรุษของมึง มึงจะมาเคลมมึงจะมาเคลมปราสาทหินที่อยู่ที่กาญจนบุรีได้ยังไงวะ พวกโคตรพ่อโคตรแม่มามากาญจนบุรีสร้างเหมือนไม่ใช่ขอมเขาสร้าง ไอ้เวร ต้องเข้าใจตรงนี้ซะก่อนนะ เพราะฉะนั้นพวกมึงก็คือเขมรต่ำไงเขมรต่ำพวกนี้มึงคือชนกลุ่มเร่ร่อน อยู่ชุมชนนั้นชุมชนนี้ ยังสู้เวียดนามไม่ได้เพราะเวียดนามสมัยก่อนเนี่ยจีนเขาเรียกเวียดนามว่าอันนำ ถ้ามึงไม่รู้ประวัติศาสตร์กูจะสอนประวัติศาสตร์มึงฟัง สมัยก่อนเนี่ยประเทศราชเนี่ยแม้กระทั่งประเทศไทย ต้องขึ้นอยู่กับจีนโดยทางอ้อม จะตั้งกษัตริย์คนไหนก็ตามเนี่ย ต้องติดต่อไปทาง ฮ่องเต้ของจีนเพื่อให้ฮ่องเต้จีนยอมรับว่าคนนี้โอเคเป็นได้ คือที่ต้องติดต่อไปเพราะต้องการให้ถูกมีความชอบธรรม เพราะจีนเป็นลูกพี่ใหญ่ เขาบอกว่าเป็นได้ก็ให้เป็น อันนำเวียดนามก็เช่นกัน เวลากลุ่มชุมชนของอันนำหรือว่ากลุ่มพวกเผ่าต่างๆต่อสู้กัน ใครชนะ ก็สามารถแต่งคนไปที่ปักกิ่ง ไปที่เมืองหลวงจีนแล้วก็ไปถวายตัวบอก ฮ่องเต้ว่าข้าพุทธเจ้า นายเหงียนนายโง่อะไรก็ว่ากันไป กลุ่มชุมชนของข้าพเจ้าเผ่าข้าพเจ้าได้รบชัยชนะอย่างเด็ดขาดแล้วที่เวียดนาม ขอตั้งนี้เป็นกษัตริย์ ฮ่องเต้จีนเขาไม่ต้องการแทรกแซงหรอกเขาต้องการบอกเอาละมึงมาสวามิภักดิ์ใช่ไหมเมื่อเป็นกษัตริย์เอางั้นมึงเป็นไป มีหนำซ้ำก็เอาอย่างพระราชทานข้าวของ แพรไหมทองคำ คือเครื่องเคลือบต่างๆส่งกลับไปให้ที่เวียดนาม เขาเรียกอันนำสมัยก่อนมีอันนำ แล้วสยาม สยามนี่แต่ก่อนนี่เป็นเจ้าของที่ดินมึงหมดเลยนี่เห็นไหมไอ้ที่มีธงฝรั่งเศสอยู่เนี่ยยกเว้นเวียดนาม เป็นหมดแม้กระทั่งลาว สมัยก่อนลาวยังเป็นประเทศราชอาณาจักรลาว เพราะเรามีกษัตริย์ พวกมึงเนี่ยมีกษัตริย์เจ้านโรดมศรีอนุซึ่งก็ เป็นปลายแถว แต่ก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ของกัมพูชาเพราะ เฮ้ยกัมพูชามันไม่มีปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ เกิดกัมพูชาขึ้นตอนไหน ตอนที่ ฝรั่งเศสมันยึดพวกมึงไปแล้ว แล้วจะยึดพระตะบองเสียมราชศรีสมพลเพื่อแลกไทยตัดสินใจตัดพระตะบองเสียมราชศรีสมพลซึ่งเป็นของคนไทย เอาไปให้ฝรั่งเศสเพื่อไม่ให้ฝรั่งเศสเข้ามายุ่มย่ามในพื้นดินของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีหรือตราด เรื่องแม่งมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไร เราโดนรังแกเพราะเราไม่มีกำลังอาวุธอาวุธเราสู้ของฝรั่งมันไม่ได้ แต่พอฝรั่งเศส มันปล่อยให้พวกมึงมีอิสรภาพ ไอ้สมเด็จจากนรก มันก็เลยตั้งประเทศกัมพูชาขึ้นมา ให้พวกมึงแต่เสือกเอาเสียมราชพระบองศรีสุพลยึดคืนไปด้วย ให้กับพวกมึงไป มึงก็เลยกลายเป็นประเทศกัมพูชาซึ่งกลายเป็น แคมโบเดียแต่กลายเป็นเคลมโบเดีย เฮ้ย สมเด็จจากนรกพวกมึงนี่มีปมด้อยมาก เพราะมึงหารากมึงไม่เจอถ้ามึงหารากมึงเจอมึงจะรู้ว่าพวกมึงนี่คือเขมรต่ำ แต่มึงไม่ยอมมึงเป็นเขมรต่ำ คิดจะเป็นเขมรสูง พอคิดเป็นเขมรสูงเสร็จพวกมึงก็คิดการใหญ่แล้วสิคราวนี้ คิดการใหญ่เคลมปราสาททุกปราสาทเพราะฉะนั้นปราสาทของเขาพระวิหารตาเมือนธม หลายๆอย่างที่สร้างเป็นปราสาทหินนั้น เป็นฝีมือของขอม ไม่ใช่ฝีมือพวกมึง กูเนี่ยเสียใจกูเคยพูดบนเวทีวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมไอ้ฮุนเซนเอ้ย ว่าถ้ากูมีอำนาจเนี่ยกูจะยึด ปราสาทเขาพระวิหารคืนจากมึง แล้วกูจะไล่พวกมึงลงไปในข้างล่างเลยเพราะมึงเป็นเขมรต่ำ ปราสาทตาเมืองธมอยู่ข้างบน เขาพระวิหารอยู่ข้างบนพวกมึงนี่อยู่ได้เฉพาะข้างล่าง กลับไปซะ ถ้ามึงไม่พอใจก็มารบกัน ถ้ามึงมั่นใจว่าจีนเข้าข้างมึงมึงไปถามเฮียสีเขาหน่อยดิ ว่าจะเอายังไง เวลานี้จีนเนี่ยเขาเจอหน้ามึงเนี่ยเขาเอือมระอาชิบหายเลยเพราะทำไมมะไอ้สมเด็จจากนรก ชีวิตมึงไม่อายมั้งเหรอวะเฮีย รีดไถเงินเขาตลอดเวลา ไถก็หมดเลย ไถจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมึง บอกจีนบอกมึงจะสร้างคลองเตนัน คลองฟูนันเตโช เพื่อไม่ต้องไปพึ่ง เวียดนามในการส่งออก ออกไปทางแม่น้ำโขงมาทางนี้ เวียดมึงไม่รู้ว่าเวียดนามตอนนี้เขาฉุนมึงมากๆท่านผู้ชมครับ ผมคิดของผมอย่างนี้ เฮ้ยเอ็งไปเอา marker มาหน่อยวะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมคิดอย่างเงี้ยผมคิดว่าทั้งเขมรแล้วก็ทั้งฮุนเซน เห็นข้อคิดผมแล้วเนี่ยจะอกแตกตาย อกแตกตายเลยนะไม่ใช่อกแตกธรรมดานะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างนี้อกแตกตาย <coughs> ที่ผมวงไว้เนี่ยก็คือ เขมร สีเขียวนี่คือลาว ที่ผมวงไว้เนี่ยคือเขมร สีเขียวนี่คือลาว ที่เหลือคือเวียดนาม ถ้าผมมีอำนาจเนี่ย ผมจะยึดกัมพูชาไปเลย ยึดกัมพูชา แล้วผมจะคุยกับเวียดนามและลาว แบ่งกัมพูชาเป็นสามส่วน ส่วนที่ติดกับลาว ส่วนนี้ฮะที่ติดกับลาว ยกให้ลาวไป ลาวจะได้ มีทางออกทางทะเล ส่วนที่ติดกับเวียดนามตรงเนี้ย ก็ยกให้เวียดนามไป เพราะทุกวันนี้เนี่ย เพราะทุกวันนี้เนี่ยเวียดนามกับเขมรก็ทะเลาะกันอยู่ เรื่องที่ดิน วิธีแก้เกมของสมเด็จที่มาจากนรกก็คือว่า ให้เวียดนามเช่าพื้นที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเป็นจำนวนเป็นหมื่นๆไร่ เวียดนามเขาอ้างว่าที่ดินที่มันติดกับเขาเนี่ยเนี่ยกับเวียดนามเนี่ยนี่คือเวียดนาม นี่คือเวียดนาม เป็นของเขา แล้วก็ใช้มาตราแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คืนไทยไปซะ พระตะบองศรีโสพลทุกอย่าง เอามา ส่วนเขมรอยู่ที่ไหนไม่ต้องอยู่ที่ไหนก็เป็นเขมรต่ำอยู่เหมือนเดิม ร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆสุดแล้วแต่ ถ้ามึงจะอยากไปอยู่กับพวกลาวก็ไปอยู่ ถ้ามึงอยากจะอยู่กับเวียดนามก็ไปอยู่ แต่มึงอย่ามาอยู่กับไทยนะพวกกูไม่ไว้ใจมึง มึงมึงลูกหลานพญาละแวกมึงไปไหนไปเลย มึงนี่โชคดีชิบหายเลย ที่กูไม่มีอำนาจ